เฮ้จีจี
นายเฮ้อ๋อเฮ้ดีมากเฮ้
ฮะ คือฉันคิดแบบนี้นะ ทีมทั้งหมดที่อยู่ที่นี่น่าจะเป็นคู่แข่งของพวกเราในอนาคตนะ
นายพูดถูกเพงในฐานะที่ฉันเป็นตัวรับของทีม หน้าที่ของฉันก็คือปกป้องนาย ย่า เฮ้
เออเออ
โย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 
นี่ จีจี นายนะหัดสำรวมบ้างสิ
เออ
ฮะฮะฮะ คนต่อไปสวัสดีค่ะ ยินดีให้บริการ ไม่ทราบว่าคุณกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนหรือยังคะ
อ่ากรอกแล้วครับ
อืม ขอทราบชื่อทีมของคุณได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ตายแล้วฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
ฮะ
เอองั้นเอาชื่อพี่น้องผู้พิทักษ์ดีไหม
อ่า อืมอืมชื่อทีมหันษาพาเพลินดีไหมครับดรเอ็ม
ฉันคิดว่าทีมวิหกไฟน่าจะเหมาะกว่านะ
เออไม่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 ใช้ชื่อว่าทีมพยัคฆ์น้อยดีกว่า